Clock Restoration ซ่อมนาฬิกาโบราณญี่ปุ่นตราหัวม้า ของเก่า อายุ 50-60 ปีขึ้นไปแล้ว มาล้างเครื่องใหม่เปลี่ยนเขี้ยวล็อกไขลานใหม่ ของเก่ามีค่านะครับถ้าเครื่องเสียก็มาซ่อมให้ใช้งานได้แล้วก็โชว์ได้ด้วยนะครับ กรุณากดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปวิดีโอตอนต่อไป
ครับเครื่องนี้นะครับ ก็เป็น นาฬิกาม้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ม้าเขาเป็นแบบนี้นะครับม้าสูบเป็นม้าบินเยซู อยู่ข้างบนแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นม้าอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนาฬิกาหัวม้า นะฮะ เดี๋ยวดูเครื่องมัน นี่ฮะดูเครื่องอันนี้ มันถอดมันนั้นถอดนี้ดูเนี่ย เครื่องนี้นะครับ แล้วถอดให้ดู เครื่องนี้ไอ้เขี้ยวมันเสียนะครับ ขายลานแล้วครับไม่อยู่นะเนี่ย ขายลานแล้วตีกลับ นะครับเขี้ยวอันนี้ครับเดี๋ยวถอดมาให้ดูเขี้ยวมันพัง เดี๋ยวถอดออกมาอีกทีหนึ่ง นี่ครับ นี่จะมาออกมันนะ มันไม่ค่อยอยู่ จะให้ดูครับเนี่ย มันเขี้ยวอยู่ข้างในเนี่ยยังมองไม่เห็น เอาเลื่อนกลับมาเลื่อนออกมาอีกทีหนึ่ง อันนี้ครับ อันนี้หักไปเลยแล้วครับเนี่ยอันนี้ เขี้ยวนี่หักเลยครับเนี่ย สปริงอยู่นี่เขี้ยวหัก มีรายการหักอยู่นี่ด้วย อันนี้ฮะเนี่ยหักออกมา เขี้ยวนี่หักหมด ตัวนี้หักออกมาเลย เนี่ย สปริงใช่ไหม เขี้ยวตัวนี้หักไปเลย หักเนี่ยตัวที่ เขาจะย้ำอยู่เนี่ยมันหักไป พวกนี้ไม่มีอะไรนะครับเราต้องมาลองทำดู ไม่งั้นก็ต้องหาซื้อจาก เครื่องเก่าแบบนี้นะครับเอาจากทั้งจากมาใส่ เนี่ยมาเลือกมาหมดก่อนดูว่ามันจักหาซื้อได้ไหม นี่ครับตัวที่ซื้อมากะว่าจะซื้อมาทั้งยกทั้งตัวใส่นะครับเนี่ยซื้อหาอะไรเก่าพวกนี้ไม่มีอะไรนะฮะตัวนี้นี่ก็วัดดูแล้วนะครับเนี่ย มันความใหญ่ของมันนะฮะ แต่ปรากฏว่า แค่70 มิลเอง นี่ฮะ ได้แค่70 มิล เนี่ยอันนี้70 มิลเนี่ยตัวนี้70 มิล เนี่ย70 มิล คือใกล้เคียงกันมากเลย แล้วก็หุ่นก็เหมือนกันด้วยเพราะว่ามันจะเป็นตัวเครื่องซ้ายเดียวกันแต่ ตัวเดิมจริงๆมาเนี่ยมาวัดอีกทีวัดทีหนึ่ง ปรากฏตัวเดิมของมันเนี่ยปรับอยู่ที่71มิล นี่ครับ71มิล ใหญ่กว่าอีกมิลหนึ่ง นี่มิลหนึ่งนี่เรื่องใหญ่นะครับ เนี่ย71มิล ตัวที่หามามัน70มิล ใช้ไม่ได้เลยครับ ไม่มีอะไรด้วยนี่แค่ตัวเขี้ยวตัวนี้หักอันนี้ฮะ เขี้ยวตัวนี้หัก ซื้อมาแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้กะว่า ซื้อมาถ้าใช้ไม่ได้จะได้ถอดเอาตัวเขี้ยวนี้เขี้ยวจากตัวนี้มาใส่ตัวนู้นที อาจจะใช้ได้ เนี่ยจะเอาลองเขี้ยวนี้มาใส่ดูครับ ลองมาถอดดูนะฮะ ไม่งั้นก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีอะไรครับตัวนี้ครับ ตัวที่หักอันนี้นะ แล้วก็ไอ้น็อตนี้ด้วยแกะออกมา นะ เดี๋ยว จะแกะตัวนี้ออกมาใส่ แกะตัวนี้มาใส่ตัวนี้ได้ไหมนี่ จะต้องลองดูก่อน นี่ครับ ดูที่จะใส่กันได้ไหม ไม่น่าจะมีปัญหาไหมเนี่ยครับ อันนี้นะครับ ถอดจากอันนี้ออกมาแล้วตัวนี้ ใส่ตัวนี้ออกมานะครับ จะมาใส่ตัว ของจริงตัวนี้นะครับอย่างนี้ แล้วใส่หมุดย้ำไปด้วยตัวนี้ฮะ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีใครสั่งมาแล้วครับตัวเล็กๆเนี้ยทำเองก็ไม่ได้ด้วย ทำเองนี่ก็ไม่มีนั่นนี่ตัวทองเหลืองก็ ไม่แข็งพอด้วยนะครับอันนี้ตัวเหลืองทองเหลืองที่เขาแข็งมากเลย โอเคครับแล้วใส่แล้วก็จะให้ดูอีกทีหนึ่ง
YouTube มีปุ่มกดใหม่ ปุ่มขอบคุณ บวกด้วยรูปหัวใจตัว S ตามรูปนี้ อยู่ใต้ขอบคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมกด ร่วมสนับสนุนช่อง เพื่อสาระ ประโยชน์และกำลังใจ ทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ครับได้แล้วนะครับเนี่ย สายตัวนี้เข้าไปแล้วฮะเดี๋ยวเอาสปริงนี้ใส่ครับคลิกอีกทีหนึ่งก็โอเคเนี่ยใส่เข้าไป ข้างหลังต้องมาย้ำให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยโอเคเลย โอ้โชคดีมากที่ได้ตัวนี้มาเนี่ย ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วตัวนี้ ฮะ ถอด จากตัวนี้ออกมาครับเนี่ย ตัวนี้มามันใช้ไม่ได้ มันเล็กกว่านิดนึงครับเนี่ยก็เลยถอดนี้ออกมา ปรากฏว่าเขี้ยวนี้ใช้ได้เขี้ยวนี้ใช้ได้ เนี่ยเห็นเหมือนกันนะฮะเนี่ยคนก็น่าจะเกี่ยวได้ใช้ได้เท่ากันนี้เนี่ยแต่มันใหญ่เล็กครับนี่เล็กไปหน่อยนึง ไม่งั้นก็ใช้ตัวนี้แล้วไม่ต้องไปถอดเสียเวลาเลย นี่ครับ นี่ครับ70 มิลนะครับเนี่ย ตัวนี้70 มิลนี่ครับ ถึงครับตัวนี้70 มิลนะครับ70แต่ตัวของมันจริงๆตัวนี้ครับเนี่ย71นะครับเนี่ย ใหญ่กว่าใหญ่เล็กกว่ากันมิลหนึ่งโอเค ใช้ได้แล้ว ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เนี่ยใช้ได้เลย นี่ครับเนี่ย เกี่ยวลงไปนะใช้ได้เลย โอ้โชคดีจัง นี่ครับ เนี่ย ไม่มีหลุดแล้วครับเนี่ยอยู่เลยครับโบสุดยอดเลย ใช้ได้ไปประกอบเลย ที่ว่าสายเรียบร้อยแล้วฮะข้างบนและข้างหน้าเนี่ยอันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วมาล้างเลยนะครับตัวนี้ที่ใส่ โอเคไม่มีปัญหาทั้งข้างหลังด้วย เรียบร้อยครับ คล่องเลยครับใช้ได้เลย ดีนะที่มีอะไรแบบนี้ ถ้าไม่มีจากเก่าก็โอ้โห ลำบากแน่แล้วครับ ฮะผมจะไม่พอนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้
ครับถ่ายแล้วครับ
ที่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาใส่ลานเข้าไปด้วย เนี่ยใส่ลานไปเลย แล้วก็อันนี้ก็ใส่น้ำมันด้วย จะทำให้ดูนะครับ ครับ อันนี้นะครับมาให้ดู จักเปลี่ยนไปแล้วฮะ ตัวนี้เจอกับข้างบนอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ครับที่เปลี่ยน ตัวนกสับนะครับเนี่ย นกสับอยู่ที่ทางเดินด้วย ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย แข็งแรงดีด้วย อันนี้สายข้างเดียวมาทดสอบนะครับ ตอนนี้เรา เอามา ถอดออกมาแล้วมันประกอบทั้งหมดแล้วฮะอันนี้ลองเรียบร้อยแล้ว ประกอบเอานี้ออกมา ฮะ มาประกอบนี่เข้าไปหมดเลยฮะ อันนี้ครับ มาประกอบสายนะครับ อันนี้นะครับมาใส่นี่เลยเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะใส่น้ำมันสักหน่อยหนึ่ง ฮะอันนี้ใส่เข้าไปนะแล้วก็ ค่อยๆไล่ไปทีละตัวก็เสร็จนะครับ ก็ประกอบได้เลยเนี่ยประกอบเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย โอเค ใช้ได้เลยฮะ เรียบร้อยแล้ว ทำ แล้วใช้ได้แล้วครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปลองตั้งดูเนี้ยอันนี้ใส่เรียบร้อย ใส่น้ำมันก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้เลย เขี้ยวที่เปลี่ยนตัวนี้นะ เขี้ยวที่เปลี่ยนตัวนี้ ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวไปลองไม่ใส่ข้างนอกให้มันเดินแล้วมาซ่อมตัวเรือนอีกด้วยโอเคเรียบร้อยหมด ครับเสร็จแล้วครับตัวเรือนเรียบร้อยเครื่องเรียบร้อย มาประกอบนะครับ ประกอบอ๋ออันนี้ก็สวยเรียบร้อยดีนะ มาประกอบแล้วก็ ใช้งานได้เลยครับ นี่ครับ นี่ประกอบแล้วไปยึดอีกทีหนึ่ง โอเค นะประกอบแล้วไปแขวนอีกก็ ใช้ได้เลยฮะ
เครื่องนี้เสร็จแล้วครับเมื่อกี้เครื่องที่ ทำเปลี่ยนเขี้ยวใหม่นะครับ ตัวเรือนก็ ทำความสะอาดใหม่แล้วก็ลงเงาอะไรเรียบร้อยนะเครื่องก็ดีนะครับเดินดีด้วยนะ เดินดีนะเครื่องแกว่งดีด้วยนะครับอันนี้โอเค นะ เราเลยทำขึ้นมาก็สวยนะครับนะ เดี๋ยวมีแต่ข้างบนจะมีมาแล้วข้างล่างจะมีลูกขุนได้ไปใส่หน้าปัดแล้วใส่ให้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วจะ
นี่ก็เครื่องเดินเรียบร้อยแล้วครับ
ใช้งานได้เลย
จะมาใส่หน้าปัดกันแล้วครับ นี่ครับหน้าปัดนี่นะครับตัวนี้ครับยังสวยมากเลยหน้าปัด ก็ดีแล้วครับหน้าปัดเดิมของมันทุกอย่าง โอเค มาใส่หน้าปัด เข็ม สีมันเสียนะครับมาทำสีใหม่ก็จะดี นะเดี๋ยวว่าใส่แล้วก็ไปแขวนใช้ได้เลยครับ
ครับนี่คือนาฬิกา หัวม้าอีกตัวนึงนะครับที่ทำเสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะฮะสีน้ำตาล แล้วก็ บิวตัวเรือนด้วย จากเสียก็ทำใหม่ด้วยครับเฟื่องเขี้ยวมันเสีย ฮะโอเคนะครับใช้ได้เลย ตัวนี้โอเคสวยนะครับนะ เนี่ยตัวไม้สวยตั้งล้างขึ้นมาเช็ดล้างขึ้นมาสวยมากปกติมันจะดำเบิดเลยฮะ เนี่ยโอเค สวยนะครับ เนี่ย สวยเลยฮะ นี่มันสีน้ำตาล ปกติก็ส่วนมากจะเป็นสีดำจะเยอะกว่า ตัวนี้ครับตัวนี้สวยมาก
ขอขอบคุณที่รับชม หากคลิปวิดีโอนี้มีสาระประโยชน์บ้าง กรุณากดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ